มือสอง jk สวัสดีค่ะ เก๋งมือสองสภาพสวยงามนะคะ มีสเกิร์ตด้วยนะคะ คันนี้ Honda City แซด เอ็กซ์ นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ รถมือสองเน้นตามสภาพค่ะ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ กันแดดกันฝนกันลมกันได้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง หนึ่งจุดห้า หัวฉีดค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ วีเทค ภายในเบาะเดิมๆ เป็นเบาะกำมะหยี่ เป็นรถยนต์ตัวท็อปด้วยนะคะ มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส ครบ ช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นเพลงดังค่ะ ยางดอกดี ภาษีเต็ม เล่มครบ รถจอดอยู่ที่ตัวเมืองลำปางนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ได้คุยกับผู้ขายและได้นัดไปดูรถตัวจริงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ